คนครับวันนี้ผมก็มาโหลดสินค้าเป็นโซดาไฟนะฮะหรือโซเดียมคาร์บอเนต เออมาโหลดที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับเป็นหนึ่งสถานที่ที่น่าจะยากที่สุดแล้วที่ผมเจอนะเพราะว่า ต้องทำการขึ้นสินค้าด้วยตัวเองนะครับ ไม่มีพนักงานต้องอ่านทุกขั้นตอนนะฮะนี่คือภาษานี่คือสำคัญมากผมไม่ได้เก่งแต่ว่ามันต้องใช้นะครับเรื่องภาษาในกับอาชีพนี้โดยเฉพาะงานที่ผมทำนะฮะภาษาจะค่อนข้างต้องใช้เพิ่มนะครับ ก็คือเข้ามาวันนี้ เขาบอกแค่ข้างหน้าให้วนมาแล้วโรงงานใหญ่มาก เออผมก็วนเข้ามาแล้วให้เปิดฝาถังผมก็ไม่รู้มันไม่ได้บอกอะไรอะไรผมเลยอะไรเงี้ยก็ขับเข้ามาครับผมก็เลยเปิดไว้ช่องสองนะให้อากาศระบายแล้วผมก็ หยอดไอ้บ้องโหลดเต้าลงมาเนี่ย spout เนี่ยครับลงมา เอ่อที่ช่องสามแล้วเดี๋ยวน้ำหนักผมจะสักประมาณยี่สิบสามตันครึ่งเพราะว่าผมกลัวว่าน้ำหนักจะเกินเรื่องเพลาขับนะครับน้ำหนักรวมไม่เกินแต่ตู้ยี่ห้อนี้ข้างหน้ามันแบกได้แค่สิบตันครึ่งนะผมกลัวว่าของไหลจากช่องสามมามันจะไหลเข้ามาที่ช่องหน้าแล้วผมจะแก้น้ำหนักยากเพราะว่า ของข้างหลังจะสูงกว่าข้างหน้านะครับกลัวว่าจะเอาของต่ำกระแทกไปหาของสูงไม่ได้ ตอนนี้ยืนโหลดเองนะขั้นตอนที่เราจะรู้ได้ยังไงก็คือ นี่ครับ มันจะมีสมุดทุกอย่างนะเป็น step เราจะต้องอ่านนะครับ ว่าเราต้องพิมพ์คีย์ข้อมูลไปนะหัวรถชื่อบริษัทหมายเลขหางน้ำหนักเท่าไหร่เออ save น้ำหนักรถเปล่าไว้แล้วก็โหลดน้ำหนักสินค้าเท่าไหร่ ก็จะมีขั้นตอนบอกครับหลังจากนั้นมันจะปริ้นเป็นเอกสารหรือเอ่อ ใบตาชั่งออกมาให้ให้ผมนะครับปริ้นออกมาให้เราแล้วนี้เราจะเอาไปเช็คอินที่ข้างหน้าแล้วจะมีคนตักถุงตัวอย่างนะครับ เอ่อเราจะเอาเท่าไหร่เรากดเอาเองแต่ว่าปกติผมจะขน สี่หมื่นแปดพัน แต่ด้วยเหตุผลที่อันนี้ไม่ได้แยกช่องลงของนะผมเลยเอาแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กันไว้นะครับเผื่อเติมน้ำมันข้างหน้าด้วย ส่วนสินค้ามีหลายประเภทเขาจะเน้นเข้ามาในข้อมูลงานหรือข้อมูลคอมนะครับจะต้องอ่านให้ดีเขาจะเน้นย้ำว่าให้เอาเป็น slash สองร้อย ก็คือ S สองพัน นะครับก็คือบ้องตัวนี้ข้างบนจะเขียนว่า S สองพัน หมายที่ช่องสามนะฮะอันนี้เป็น ที ห้าสิบ ครับ กับ เอส คิว แปดหนึ่งศูนย์ อยู่บ้องนี้นะครับก็จะต้องโหลดให้ถูกบ้องถูกประเภทสินค้ามันมีหลายสินค้านะครับ สามสี่ อย่างนะแล้วก็นี่ก็คือแผงควบคุมของมัน ตอนนี้น้ำหนักชั่งเปล่าไปผมชั่งไปที่เกือบ สามหมื่น ปอนด์นะครับ ตอนนี้โกสออกมา สี่หมื่นสามพัน น้ำหนักสินค้าเนื้อๆอยู่ที่ หนึ่งสามสี่ นะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาสัก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน หรือสินค้าจะออกมาประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับเผื่อๆไว้จ่ายน้ำหนักหรือไม่น้ำหนักไม่รู้แหละแต่รอบแรกเราไม่อยากเสี่ยงนะครับเน้นความสบายใจขน วิ่งเข้าด่านอย่างสบายใจเพราะว่าระยะทางยาวนะฮะ ไม่อยากที่จะไปเสี่ยงกับด่านตาชั่ง อันนี้ก็เป็นปุ่มครับ loading spout down ก็คือเอาบ้องลงมานะครับบ้องขึ้น open gate หรือ close gate หรือโหลดของปิดของนะครับ จะต้องคอยดูสัญญาณไฟแล้วก็เดี๋ยวดูน้ำหนัก แล้วก็เนี่ยเขาก็จะเขียนบอกนะครับว่าวิดีโอนี้ delay สามวินาทีนะ เวลาที่เราเปิดบ้องนั้นลงมานะครับ ถ้าเรามองแต่อันเนี้ยบ้องถึงแล้วแต่วิดีโอเพิ่งจะถึงนะครับทำให้เซ็นเซอร์หรืออะไรของมันไม่รู้แหละ ลงไปกระแทกฝาถังแล้วก็เกิดการเอ่อนี่ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะกดไม่ได้ต้องเรียกเขามาซ่อม ครั้งแรกก็ ผมมีความรู้สึกว่า ยากไหมมันน่าจะยากเพราะมันเป็นครั้งแรก แต่ผมคิดว่าถ้ามารอบสองไม่น่าจะยากสำหรับผม แต่ถามว่ายากกว่าที่อื่นไหมยากกว่าเพราะเราต้องทำเองเพราะที่อื่นเราไม่ต้องมานั่งโหลดเองครับ แต่ที่นี่เราต้องโหลดเอง เออโรงงานที่ผมจะไปส่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมไปส่งโรงงานอะไรนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ก็ดีกว่าวิ่งเปล่ากับได้ทำงานครับ ได้ได้เอ่อทำสิ่งใหม่ ๆ ได้มาที่ใหม่ ๆ รอบหน้าก็จะไม่ยากสำหรับเราละ ยากแค่รอบแรกเท่านั้นแหละ แล้วก็พนักงานไม่พูดเยอะด้วยนะครับ เอ่อ ให้เอกสาร ให้แผนที่แมพดู ขับวนเข้ามาฟังตั้งแต่ดอกแรก แล้วก็จำข้อมูลเข้ามาหมดเลย แล้วก็ขับเข้ามาแล้วก็มาสุ่มหาอ่านป้ายนะครับ ว่าทางไหนโหลดของประเภทไหนไปทางไหนอะไรเงี้ย เพราะโรงงานมันใหญ่มาก เออ ผมก็ยืนอึนพอพอเขาบอกว่ายูจะต้องโหลดของเองนะ ผมก็โอ้ตายแล้วไอเราก็ไม่เคยด้วยทำยังไง แล้วก็ให้เน้นกา มีแว่น มีหมวก มีอะไร รองเท้าบูทอะไรพวกนี้มา แล้วก็เราก็กานะครับ แล้วเราก็ก็ใส่ เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมก็ต้องถามเขาอีกว่าใจว่าโหลดเสร็จผมปิดฝาถังได้เลยไหม เพราะเขาไม่ให้ขึ้นตรงนี้นะครับ ต้องใช้สลิงล็อกตัวไว้นะ เออเขาบอกว่าไม่ให้ขับไปข้างหน้า แล้วก็ เออไปปิดฝาข้างหน้าเพื่อที่จะตักถุงตัวอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไงเท่าที่อ่านอ่านนะ ก็ยืนแล้วก็มองหาอ่านป้ายอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะเขียนบอกนู่นนี่นั่นเราก็อ่านไปทั่วๆแล้วก็สองหมื่นปอนด์แล้วทุกคนสิบตันแล้ว ก็ส่งมาโอ้ยโอเคแหละ มันอย่างน้อยมันช้าไงโอ้บางทีถ้ามันพรวดๆนะพรวดลงมา <laughs> กะไม่ทันบางทีกดหยุดเจ็ดหมื่นเจ็ดอย่างเงี้ย โอ้โหสินค้าดั้มลงมาอีกแล้ว ตู้นี้มันเป็นตู้ที่แบกข้างหน้าได้น้อยอยู่ ถือว่าข้างหน้าได้น้อยเพราะข้างหลังได้สิบสามตันครึ่งหน้าสิบตันครึ่งผมก็เลยค่อนข้างที่จะเสียวนิดนึงโหลดตามรถทิ้งไว้อะให้เมื่อกี้เพิ่งดับไปให้ถุงลมมันขึ้นอ้าวทำไมเสียงแอดแอดมันหยุดแล้วผมก็นึกว่ามันหยุดโหลดมันมันไหลช้าล่ะต้องดูตัวเลขให้ดีบางทีแม่งนึกไปนึกมาชอบแบบเสียวตัวเองไปจำเลขผิดแล้วไปหยุดผิดอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวไปดูกันตอนโหลดเสร็จครับ ตอนนี้ก็โหลดออกมาที่เรียบร้อยครับ เอาน้ำหนักมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย นิดๆนะ ก็กำลังโอเคเพลาหน้าก็ โอ้ย เกินมากกว่าเพลาหน้าก็น่าจะโอเคครับ น้ำมันมีเกินครึ่งถังนิดหน่อย น่าจะโอเคเลย น่าจะเหมาะเจาะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะออกไปหยิบถังตัวอย่าง นี่ก็เป็นในโรงงานที่รับของนะครับ น่าจะออกทางเดิม ผมว่า not bad นะที่คนโหลดที่นี่ก็ไม่ได้แย่นะ ถ้ามาครั้งเดียวอ่ะ โอ้ยกระจอกหวานหมูเลยแหละ เพราะว่าดูดิ โหลดไปอ่ะ เอาสี่หมื่นเจ็ดกว่าๆน้ำหนักออกมาคือแบบเพลาหน้าเกือบโอเคเลยนะ ออกมาสามหมื่นสามแจ๋วเลยอ่ะ คือเติมน้ำมันได้พอดี ข้างหลังก็ต้องโอเค ถ้าน้ำหนัก สี่หมื่นเจ็ดกว่าๆแล้วน้ำหนักออกมาอย่างนี้นะ คือไม่ต้องพะวงด่านด้วย ไม่ต้องไปกระแทกด้วย พอดีเลย not bad เลยนะ แต่ว่าถ้าเอาหางอื่นมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ หางอื่นมาข้างหน้าได้บางทีสอง สิบสองตันครึ่งอะไรเงี้ย ทีสิบเอ็ดตันกว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วบางทีมันไหลมาเหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบในถังไม่เหมือนกัน บางถังมีแผ่นกั้นสูง แผ่นกั้นต่ำ ของไหลดีไหลไม่ดี น้ำหนักไปคาอยู่ข้างหลังเยอะอะไรเงี้ย มันก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไป แต่หางยี่ห้อนี้โอเคเลย เดี๋ยวจะจดไว้ เจ เอ็น แอล พอผ่านไปแล้วครั้งแรก หวานหมู มันก็ ไม่ได้แบบมากมายขนาดนั้นอะไรเงี้ย ยากแค่ครั้งแรกครับ น้ำหนักก็ออกมาโอเค ไม่ต้องแก้น้ำหนักไม่ต้องอะไรนะ ก็ขนได้ประมาณโอเคด้วย ยี่สิบสาม ตันกว่าๆ เกือบ ยี่สิบสี่ เท่าที่เคยขนอะไรเงี้ย น้ำหนักข้างหน้าก็ ถือว่าโอเคครับ เลข เจ็ดสิบ จะกดประมาณ สิบ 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 สิบสี่ ตัน สิบเจ็ด เท่าไหร่วะ สิบ สิบเจ็ด ตัน แต่ว่าน้ำหนักเห็นไหมออกมาเนี่ย รถมันเอียงไปข้างหลัง ข้างหลังก็โอเค คือถือว่าแจ๋วครับ ไม่ยากเกินไปก็ยังดีกว่าวิ่งเปล่ากลับนะ พูดถึงก็ รอบหน้ามาก็ง่ายแล้วครับ ไม่ยากเกินไป โอเคฮะ ออกเดินทางกันดีกว่า ไม่ต้องตีซีลด้วย ของไม่ใช่อาหารนะ ไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่ ไม่มีใครตรวจถังเลย <laughs> ไม่มีใครนะ มีแต่เราทำเองอะ ออกเดินทาง ขากลับน่าจะเรียบอยู่ ช็อคมันให้มา use safety เนี่ยมั้ง ปิดฝาถัง กัน ไม่ให้คนปีนขึ้นหลัง กันคนล่วงลงมาในพื้นที่เขา โอ้โห หลังคาขาวโพลนเลย ฝุ่นในนั่นปิวอะ โซดาไฟ เฮ้ยมีงานกลับ <laughs> โอ้ยทีนี้พอเลยทุกคนเลย ตรงอย่างเดียวครับอ้าว โอ้ลืมกดแผนที่ County Road No ไม่ใช่ละ พิมพ์ผิดที่อยู่อ่ะ หนึ่งหกสองหนึ่งห้า Highway ห้าสิบ เราไปรัฐ Louisville U I S V I Louisville Nebraska Louisville Nebraska ตรงอย่างเดียวละ เป็นพันโลอ่ะ ไอ แปดสิบ เพราะว่า ไอ แปดสิบ
In three miles, turn right on I eighty East.
ยิงตรงเข้าเลยครับ เข้าเนบราสกา เจ็ดร้อยหกสิบแปดไมล์ เท่าไหร่อ่ะ ประมาณพัน พันสองร้อยกว่าๆครับ ยิงตรงอย่างเดียวนะ เดี๋ยว Interstate แปดสิบ อาจจะมีเขาตรงนี้นิดหน่อย หลังจากนั้นก็ยาวครับ ช่วงนี้ก็จะมีลม ถ้าลมมาไหนลมแรงแรงมาก เนี่ยแปดสิบยาวครับ หลังจากนั้นก็เรียบเลยเข้าเนบราสกา หวานเจี๊ยบเลยทุกคน ฮ่า น้ำหนัก นะ เติมน้ำมันอีกครึ่งถัง สวย perfect มากเลย ยากนะที่ไปไหนครั้งแรกแล้วน้ำหนักออกมาแบบ happy ขนาดนี้แบบปกติมันจะฉุกละหุกลุกลนนิดหน่อยอะไรเงี้ย กะยังไม่ถูกใช่ไหม ยังกะแบบเรื่องน้ำหนักไม่ถูก ไม่ได้พะวงเรื่องน้ำหนักรวมไหนต้องพะวงเรื่อง อี น้ำหนัก เพลาอีก โอ้วัวควายเขา อยู่กินหญ้า ทุกคนดูภูเขานี้สวยไหมครับ ทุกคนเชื่อไหมว่าผม วิ่งงานนี้มาก็ปีกว่านะ แต่ก็ยังใช้คำว่าง่ายไม่ได้นะครับ
In one and a quarter miles, turn right on I eighty East.
มันยังมีอะไรแบบ ใหม่ๆ ให้เจอมีปัญหา ใหม่ๆให้เกิดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ วิ่งมาสิบปียังไงก็ต้องเจอปัญหางานนี้ครับไม่มีคำว่าเซียนอยู่ตัวนะ มันจะเจอเนี้ยอย่างเงี้ยแปลกๆอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยผมวิ่งงานอื่นผมไม่เคยมานั่งแม่ง ผมมานั่งทำอะไรเองอย่างนี้ ผมเห็นวงการแท้งเขาวิ่งของเหลวลงของก็เสียบเปิดวาล์ว ลงของยืนรออย่างนั้นนะไม่ต้องมีภาวะพะวงอะไรมากมาย ดูอย่างเดียวอย่าให้มันหก บางทีเขาลงของเสร็จเขาขึ้นมานั่งบนรถรอเนาะ แห้งเราเป่าของเนี่ยแห้งๆเงี้ยเป่าสู้กับมันอ่ะเดี๋ยวตันเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่โอ้ต้องคอยดูยิ่งหน้าหนาวทรมาน คอยสังเกตคอยดูอยู่ตลอด ไปเอาของลงกับพวกของเหลวข้างๆกันนะ เขาเปิดวาล์วเสร็จก็ไวด้วยสี่สิบห้านาทีเสร็จแล้ว สี่สิบห้านาทีชั่วโมงหนึ่งของเหลวไปหมดแล้ว ไหลอย่างเดียว
Turn right on I eighty East.
เราแม่งยืนสองชั่วโมงโอ้โห บางสินค้าผมเคยเป่าไวสุดแค่สามสิบกว่านาทีเองนะ แต่ว่าโดยเฉลี่ยส่วนมากก็ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงทั้งนั้นนะ โซดาแอชนี่ไม่เคยเป่าว่าเป็นยังไงไม่รู้ความหนาแน่น ขนาดไหน นี่รถเขาจอดนอนกัน บางสินค้าเป่าง่ายสินค้าก็เป่ายากครับเอ่อไม่ลองเอ่อไม่รู้จนกว่าจะลอง ไปลูกอึดขึ้นลุกขึ้น ฮึด ไปลูก ไปลูก ไปลูกพ่อ หาเติมน้ำมัน
Continue on I eighty.
รถก็แรงโดนตู้เย็นแซงได้ไง โอ้โห speed limit ร้อยสามสิบไม่น่าล่ะ ร้อยสามสิบกรุณาคาดเข็มขัด กฎหมาย <laughs> ทุกคนดูดิ สุดลูกหูลูกตา พันน่ะ ผมวิ่งจนสุดปลายทางอ่ะ พูดง่ายตรงอย่างเดียวอ่ะ สุดปลายทางลูกค้าเลยครับ ชิวๆเลยแหละ ล็อกความเร็ว แต่ผมไม่รีบนี่หว่า ผมจะรีบเหยียบทำไมวะ ไปเรื่อยๆ เราไม่รีบ เราไม่รีบ บางทีต้องคอยบอกเช้าตัวเองไว้วันนี้เราไม่รีบลูก ชอบเผลอไม่ได้แล้วพอได้แซงใครคันหนึ่งนะ แล้วก็เผลอเหยียบกะแซงรวบให้หมดอะไรเงี้ย แล้วค่อยไปเข้า แล้วตัวเองก็ไปช้า <laughs> โอ้แต่งานนี้นะ ที่ผมมารับเนี่ยนะ ถ้าใครไม่เคยมาครั้งแรกนะ ใครแม่งจิตตกใจไม่สู้นะ โอ้ถอยเลยนะ มัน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 รวนเหมือนกันนะมาแรกๆอ่ะ แล้วมันไม่มีคนให้ยืนถามอ่ะ งงเลยนะเมื่อกี้เข้าไปอ่ะ บางคนแบบเคยแบบนี่มาง่ายๆ เคยแบบไม่ต้องอะไรมากเนี่ยต้องมาทำเองอย่างเงี้ย นึกในใจกูมามาทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหเป็นไงอ่ะ ลากสองเลยเป็นไงอ่ะ รถแท้งอ่ะ เป็นไงทุกคนฝั่งเวส เมื่อก่อนพ่อเลี้ยงตอนพวกผมอาศัยกันอยู่ฝั่งเวสต์มอนเทนาเนี่ย พ่อเลี้ยงหางานรถบรรทุกได้ก็แถวนี้ก็ลาก double กันทั้งนั้นเลยนะครับ ลากสองหางอย่างเงี้ย เกือบแบบหลายบริษัทอะทำงานลากกันสองหางอะไม่ว่าตู้เย็นไม่ว่าอะไรพวกเนี้ย ฝั่งทางตะวันตกนี้ ถ้าผมมาวิ่งอยู่แถวนี้ผมก็คงงี้แหละ ถ้ายังแบบอาศัยอยู่ทางนี้นะโอเคครับทุกคนครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคงไม่มีอะไรแล้วแหละฮะ ทุ่งโล่งๆแล้ว พบกันใหม่ครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีคลิปอะไรให้ชมกันอีก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ ชื่อเจ้าสัวหัวลากนะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ